Happy Birthday ครับครับอ่าน้องเต๋าสามสิบสองนะครับน้องเต๋าขี่ซี่ครับทีมงานกระท่อมเห็ดสุโบสุคนนะครับเนาะอ่าบ่มีหยังให้ครับเสื้อไผ่มือนี้ ไอ้ไส้นะครับอ่าไอ้
เทียนเทียน
ไอ้เสือเกษตรยิ่งดีเป่าเค้กให้กับน้องเต๋ารุ่นสามสิบสองแล้วก็น้องเสนันนะครับรุ่นสามสิบสี่น้องไส้อ่าเจ้านั่นแหละอ่านี่แหละครับขึ้นตัวจริงเสียงจริงของน้องเส และก็ทีมงานสุบุสุคนนะ ครับมอบเป็นความสุข
F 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 C ทีมงาน
สนุกสนาน เอฟ ซี ทีมงานและก็
วัชรกรสร้อยจิตและบ่าวเฮง
ทีมงานน้องเฮงและก็หัวหน้าน้องนะครับที่ทำการอัดไทยวิดีโอพอดีขอบบุญขอบคุณหลายๆส่งความสุขไปให้ได้ครับเด้อสำหรับน้องเต๋าขี่ซี่อ่าเอิ้นกันมากคำนี้จนติดปากเห็นไหมครับไอเสือครับ
ครับผม ครับผม
เค
อ่านั่นแหละจนเมื่อนี้
เอ๊ะ แล้ว K E E แล้วก็ C
เอเค ครับผม เค E แล้วก็ C คำว่าขี้ซีแล้วก็บอมี่สีมอบแนวไหนให้ครับเสื้อไฟด้วยกันเป่าเทียนแล้วก็สีมอบผลงานเพลงนี้ให้นะครับเนาะแม่ของใครครับ
ลองเพลงครับ อ่า
ฟังนะครับจากทีมงานของสวิโรจน์ครับจากสวิโรจน์
ครับพี่ครับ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 
ร่วมกับร้าน เกษตรยิ่งดีครับอำเภอช่องจอมครับขอบคุณขอบคุณหลายครับสำหรับเสียงปรบมือสุภสุคนครับ สวดสวดแน่
สวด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 
เพิ่มเสียงอีกแน่เซเพิ่มเสียงอีกแน่
ครับสวดจะมีอะไร
เด้ โปเทียนไปไอ้
เดี๋ยว
พระคุณของแม่ อยากแท้เปรียบปานแม่ทุกแม่ทรมานแม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง วันเธอทูลไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม
โอ้สุดยอดเลยสุดยอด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 ่เลย
หากเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอนแกรักลูกแกแน่นอนสู่ดินร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ เพียงได้แม่แกไม่แค่ใครเรา จะแลดังแม่แกนั้นคงไม่มี
โอ้สุดยอดพี่สุดยอดเลย
ลูกอยู่นี่ไหน
ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฝากแม่ทนทุกล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แควนเปลก็อ่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เด
ยอดยอดียอดยอดเลย
ยว ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของ
ของใคร
ผู้ใด
ใด
ขอบคุณครับเป่าเค้กก่อนนะครับ มอบให้น้องเต๋านะครับ มอบให้น้องเต๋าสามสองนะครับเป็นผลงานเพลงที่เซอร์ไพรส์มากไม่ได้เตรียมกันมานะครับแต่ว่าน้องนุ่งก็คือในหัวใจสายเลือดของเกษตรมขนะครับขอฝากเพลงนี้ให้กับน้องเต๋าและก็ทีมงานทุกคนที่อ่านไลน์ทุกๆทุกคนนะครับขอบคุณขอบคุณเลยนะครับผมจากไอ้สอวิโรจน์สามสิบนะครับเด้อ
ดอกจานเด้
ครับผมเดี๋ยวต่อไปก็แล้วแต่สิขอเพลงไหนขึ้นมานะครับจะจัดให้เป็นผลงานเพลงซึ้งๆนะครับเนาะ
ขอ ขอเพลงอะไรครับบ่าวเอง
แหวนเพลงก็แม่ยอมสู้ทนแกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว
ใครเล่า
ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของ ผู้ ใด ขอบคุณขอบคุณอะไรครับท่านเราอาจารย์นักดนตรีสุขสุขคนนะครับขอบคุณนะครับผมสอนวิโรจน์ครับขอบคุณนะครับผมอาจารย์นักดนตรีนะครับผมขอบคุณอะไรครับครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับผม
ครับผมครับ
ขอให้เพียงนะครับ
ครับเกินในฟังในเพลงเนี่ย
ดอกจาน
คำคำว่าฮักมันเฮียถึงใส่
ก็ <laughs> แล้วคำว่าฮักกัน เมื่อนั้นมันเฮียทิมสาย
สุดยอดเลย
แล้วคนที่ว่าฮักหลาย เมื่อนี้หัวใจ เอาไผ มาปน
โอ้สุดยอดเลยสุดยอด
แทบบ่มีแห้งหายใจ
เป็นหยัง
ลาลอยไปทั้งตัวตน
เป็นหยังอีก
กลั้นใจฟังเหตุผล
เป็นหยัง
ของคนที่เศร้าหักกั
เขาไปใส่แล้วท่านนี่
น
โอ้ยขอบคุณครับโอ้
เอ้าก็กันใจฟังเหตุผล
เขาไปใส่
ของ
ของคนที่เศร้า หัก กัน
โอ้เขาเศร้าหักกันนะ
โอ้สุดยอดเลย
บายบายครับผมจุ๊บ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณไออะไรครับ
สำหรับทีมงานขอบคุณครับ